สวัสดีครับ
เลี้ยงร้านอยู่ละอัน
โอ้ครับ ดีขนาดนี้นี่ อัน บ่ผิดกฎหมายเลยเนาะ
แม่นครับบ่ผิดครับ
อันนี้ แก้ปวดแข้งปวดเข่าปวดขา
โอ้ยบ่นั่งก็ได้ดอกค่ะ ยานี่สิค่ะ
ยาหม่องย่างดีเลยเป็นสมุนไพรล้วนๆบ่มีสารเคมีเจือปน
จ้า จ้า
ปวดหม่องใดท่าหม่องหัน
อืม
ผัวปวดนี่ เมียท่าเศร้าหอดผัว
ยาท่ากับผัวเศร้า โอ้ยสิยาดีเตือน
ครับ ครับผมครับเอาไว้ท่าดูแลสุขภาพครับผมครับครับสาธุครับผมโอ้สุดยอดเลย
จ้าจ้า ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเทิดแผ่นดินทองครับผม เมื่อนั้นก็มาแล้ว
อืม
มาหาลูกพี่มาหาลุงหนวดมาหาลูกพี่ อันพอดีอันนั้น มียาหมองสมุนไพรมาให้ ปวดแข้งปวดขา
มาจังซี่มา
ถ้าปวดแข้งปวดขาปวดหมองใดท่าหมองหันเลย ผัวท่าเมียเศร้าปวดเลย
ค่ะ
เมียท่าผัวกับเศร้าปวดที่กัน <laughs> ยาหมองสมุนไพรครับผม
คร
ครั
บั
บให้
ขอบคุณครับ
สุขภาพดีแข็งแรงครับผมครับครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
ครับครับสาธุขอบคุณหลายๆครับผมครับ
โอ้
ไปอาบน้ำของดีมาให้ไปอาบน้ำ
เด้อลูกพี่เด้อ ถ้าแก้ปวดเข้าปวดแข้งปวดขา นี่มองปวดอยู่บ่
ปวดไปตัวนะ ปวดหัวหัวใจ
โอ้ย โอ้หัวใจไม่ต้องปวดดอกสบายใจแล้วซุมื้อนี่
เจ้
ครับ
แล้วว่าหอดมื้อนั้นนอนตื่นได้นี่นอนเล่นเลยหลับ
ดิ
ลูกว่า อันคุณเพื่อนสิมาได้ว่าสั่นพระครูเพิ่นสิมาได้ว่า
ครับผม ครับ
ก็เลยเฝ้าไปอาบน้ำ
ครับผม โอ
เลย้
ยน่าสดใสขึ้นกว่าเก่าหลาย
บ่ได้ใส่น้ำเลย โอ้ ยเป็นยังไง
ดังคักเดี๋ยวนี้ดังคัก
มันบ่มีเวลาว่างธรรมดาให้จังได๋บ่
เดี๋ยวผมเคลียร์คิวให้ช่วงที่ผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ท่านพระครูผม มียาหมองถ้าแก้ปวดแข้งปวดขา อันญาติโยมมันลูกศิษย์ท่านพระครูถ้าผู้ใดเจ็บปวดแข้งปวดขาท่าได้เลยครับผม สมุนไพรล้วนๆครับผมครับสาธุ มาบุญน้ำ สวัสดีครับผมดร.เทิดแผ่นดินทอง ว่าที่ผู้สมัครสสกาฬสินธุ์เขต 1พรรคเศรษฐกิจไทยครับ
วางไอ้รูปแบบของการเกมการเมืองหน่อยครับว่าครั้งนี้ ทำไมถึงอยากตัดสินใจมาเป็นผู้แทนของชาวกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมก็ผมอยู่กับพี่น้องประชาชนมานานนะครับตั้งแต่รับราชการครูแล้วก็ย้ายมาที่อบจ. แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุ แล้วก็อยู่กับพี่กับน้องแฟนเพลงพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทำวงดนตรีของตัวเองคอนเสิร์ตวงเทิดแผ่นดินทองทัวร์คอนเสิร์ตไปหลายที่หลายแห่งก็เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านเรานะครับเห็นพี่น้องบ้านเราทำการเกษตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของพี่น้องบ้านเราเลยนะฮะทำการเกษตรเก่งมากนะฮะการเพาะปลูกปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยนะฮะ ปลูกพริกเขือมะม่วงแตงโมนี่สุดยอดเลยนะหน่อไม้ฝรั่งพืชผักทุกชนิดพี่น้องบ้านเราเก่งมากถือว่าเป็นจุดแข็งเลยนะฮะแต่ทีนี้เมื่อปลูกแล้วนะครับเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายเนี่ยมันไม่เป็นราคานะฮะขายแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยบางทีก็ขาดทุนด้วยซ้ำไปนะฮะผมเลยมองตรงจุดนี้ว่าในเมื่อจุดแข็งของเรามีอยู่แล้วทำไม มันถึง ไม่มีรายได้มากขึ้นพอที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วมีเงินเหลือเก็บหลายๆแสนหลายๆล้านนะฮะให้สมกับที่เราตั้งใจทำนะฮะเราทำขนาดนี้แล้วเราเพาะปลูกขนาดนี้แล้วแต่ ผลประกอบการดีแต่ กำไรไม่มีเลยขาดทุนค่าปุ๋ยก็แพงนะฮะค่าแรงงานก็สูงค่าใช้จ่ายจิปาถะเลยนะฮะเมื่อมีจุดแข็งแล้วจุดอ่อนอยู่ตรงไหนจุดอ่อนคือราคามันต่ำนะฮะเราต้องหาว่ามันต่ำตรงไหนอ๋อแสดงว่ามันไม่มีที่ระบายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูที่ระบายสินค้าตอนนี้เราเป็นต้นน้ำอยู่ต้นน้ำของเราเก่งเรื่องการเพาะปลูกปลายน้ำที่จะระบายสินค้าระบายข้าวระบายผลผลิตทางการเกษตรส่งออกไปขายทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนั่นคือปลายน้ำเราต้องหาตรงนี้ให้ได้ ในขณะเดียวกันกลางน้ำคนที่มารับซื้อพวกพ่อค้าคนกลางนักธุรกิจหรือว่าโรงสีนะครับเวลามาซื้อสินค้ารับซื้อสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรก็อยากกดราคาเรานะฮะไม่อยากให้เอาเปรียบชาวไร่ชาวนาของเราเธอก็มองตรงจุดนี้ว่าอ้าวในเมื่อเรามีจุดแข็งแล้ว เรามีต้นน้ำที่เข้มแข็งแล้ว กลางน้ำก็ต้องดูแลพวกเราแล้วก็ปลายน้ำต้องมีที่ระบาย อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราปลูกเยอะมากแล้วนี่ถ้ามีระบายออกสินค้ามันก็จะออกไปหมดแล้วก็ฤดูกาลต่อไปเราก็ปลูกมาอีกเมื่อปลูกมาอีกปั๊บมันก็ระบายไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ตกค้าง ถ้าไม่ตกค้างแล้วสินค้ามันก็จะมีราคาสูงขึ้น demand supply อุปสงค์อุปทานอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนต้องการมาก สินค้าตรงนั้นสินค้าอันนั้นก็จะมีคุณค่ามีราคาสูงขึ้นผมมองตรงจุดนี้ครับว่าผมต้องหาปลายน้ำให้ได้ แล้วในขณะเดียวกันต้องมีมาตรการภาครัฐต้องมีมาตรการที่จะควบคุมพ่อค้าคนกลางไม่ให้มากดราคาพี่น้องเกษตรกร ซึ่งต้นน้ำของเราดิช่วยตัวเองมาโดยตลอดนะฮะเป็นหนี้เป็นสินย่ำได้สิวิตหนี้ธ.ก.ส.ย่ำได้สิวิตหนี้สหกรณ์นี่แหละเธอก็เลยมองตรงจุดนี้ว่าอยากซอยพี่ซอยน้องเรื่องปากเรื่องท้องการอยู่การกิน การเพาะปลูกการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพหลักของเรา เป็นจุดแข็งของเรา เธออยากส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรบ้านเรา ให้ลืมตาอ้าปากได้นะครับผมครับ
ก็เลยตัดสินใจมาลงการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เลยตัดสินใจมาลงการเมืองเพื่อที่จะอาสารับใช้พี่น้องบ้านเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เขต 1นะฮะที่จะเข้าไปนำสิ่งที่ดีนำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อพวกเรานี่เพื่อจะเอานำไปพูดไปผลักดันนะฮะในระดับพรรคการเมืองในระดับ นโยบายของแผนพัฒนาของชาติเลยก็ได้นะฮะในระดับสภาผู้แทนราษฎรเราจะไปผลักดันและแนะนำวิธีการที่จะส่งเสริมที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมานะฮะเราต้องไปที่ปลายน้ำคุยกับต่างประเทศซื้อสินค้าจากประเทศไทย เราไปถามเขาว่าสเปคของเขามีอะไรอ้าวเขาอยากได้ข้าวพันธุ์อะไรล่ะ พันธุ์ ข้าวเจ้าพันธุ์หอมมะลิ ข้าวเจ้าหอมมะลิหรือว่าข้าวเหนียวสันป่าตองกข11กสอะไรก็แล้วแต่เราไปถามต่างประเทศว่าประเทศนี้ต้องการข้าวของเรา ขอสเปคหน่อยคุณอยากได้แบบไหน ข้าวที่ ปลอดสารพิษ ใช้สารเคมีกี่เปอร์เซ็นต์ต้องระบุมาสเปคผักผลไม้มีสารปลอด ต้องใช้สารเคมีกี่เปอร์เซ็นต์ต้องปลอดสารพิษต้องมีเกณฑ์มาตรฐานเมื่อเราได้สเปคจากปลายน้ำจากต่างประเทศแล้วมีออเดอร์เข้ามาเราก็ มีมาตรการกับพ่อค้าคนกลางที่จะรับซื้อว่าอย่ากดราคาเกษตรกรของเราแล้วภาครัฐก็ต้องมี การแทรกแซง ราคาพยุงราคาสินค้าการเกษตรพยุงราคาข้าวอย่างข้าวนี่กิโลละ5 บาทรัฐบาลใช้มากี่บาท พยุงราคากี่บาทโรงสีออกกี่บาท ทำไมราคาข้าวถึงได้กิโลละ5 บาทแสดงว่าโรงสีไม่ได้ออกเลยใช่ไหมครับหรือออกก็ส่วนน้อยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อพยุงราคาถ้ารัฐบาลช่วย5 บาทโรงสีก็น่าจะออก5 บาทมันน่าจะได้กิโลละ10 บาทใช่ไหมครับแต่นี่มันก็ยัง5 บาทเหมือนเดิมซึ่งมันขาดทุนอยู่แล้วแค่คิด ก็ขาดทุนแล้วเพราะว่าปุ๋ยก็แพง สารเคมีก็แพงค่าแรงก็แพงค่ารถเกี่ยวข้าวสีข้าวก็แพงเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อรัฐบาลพยุงราคาสินค้าการเกษตร คนที่เป็นพ่อค้าคนกลางเป็นโรงสีหรือว่ารับซื้อผักอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องใช้เงินตัวเองด้วยเสริมเข้ามาเพื่อให้ราคามันสูงขึ้น ไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะเงินที่รัฐบาลส่งเสริมพยุงราคาแล้วมาซื้อแล้ว ตัวเองก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเอากำไรตัวเองมากดราคาเกษตรกรนะฮะซึ่งเกษตรกรก็แย่แล้วแบบนี้เพราะฉะนั้น ทั้งภาครัฐช่วยมาพ่อค้าช่วยตัวเองช่วยด้วย ราคามันก็จะสูงขึ้นเมื่อราคาสูงขึ้นปั๊บ พี่น้องเกษตรกรก็มีกำไรก็ลืมตาอ้าปากได้ก็หมดหนี้หมดสินแค่นั้นแหละนะครับผมคิดอย่างนี้เมื่อเข้าไปในสภาถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปผมเลยมาขอพี่ขอน้องขออาสารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่งว่าขอโอกาสให้เทิดแผ่นดินทองนะฮะ ตอนนี้เรียนหนังสือจบปริญญาเอกจบด็อกเตอร์มาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เรียนกฎหมายด้วยนะฮะ ต้องการเอาความรู้ ที่มีอยู่นี้เข้ามาช่วยพี่น้องตอนนี้จับสวอตจุดแข็งจุดอ่อนปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในเรียบร้อยแล้วเลยมองว่าพี่น้องเกษตรกรนี่สำคัญคือเรื่อง การเกษตรเก่งที่สุดนะฮะ เรามีจุดแข็งแล้วเราต้องส่งเสริมจุดแข็งเอาพันธุ์ที่ดีที่ต่างประเทศต้องการสเปคที่ต่างประเทศต้องการ กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรต้องลงมาพื้นที่แล้วมาให้ความรู้มาให้คำแนะนำส่งเสริมการเพาะปลูกอย่างจริงจังแล้วพี่น้องก็ทำตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วิจัยออกมาแล้วว่าต้องปลูกให้มันตรงกับต่างประเทศที่เขาต้องการที่ปลายน้ำต้องการเมื่อเราทำตามสเปคได้ยังไงยังไงสินค้าก็ระบายออกต่างประเทศได้เมื่อสินค้ามันไม่ตกค้างมันก็มีราคาสูงขึ้นนะครับยังไงก็ขอฝากพี่น้องด้วยขอโอกาสให้กับผมดร.เทิดแผ่นดินทองได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องเข้าไปเป็นผู้แทนนะครับเป็นสสนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่งขอสักครั้งหนึ่งแล้วจะทำให้ดูครับ